สิ่งที่คุ้มค่าที่สุดของคอร์สนี้ก็คือเรื่องเวลาเรียนประมาณ สอง เดือนก็พร้อมที่จะไปทำงาน
ในการมาลงเรียน Bootcamp เนี้ยตัดสินใจไม่ยากเลยเมื่อเห็นคอร์ส syllabus
Bootcamp เนี่ยจัดสรรเนื้อหามาครบถ้วนแล้วตั้งแต่stage แรกๆของการทำ research จนถึงการทำ ยู ไอ Design เลย
ไม่ใช่แค่ UX UI อย่างเดียว เขายังสอนด้าน Business สอนให้เราแบบรู้จัก Stakeholder ในอาชีพอื่นๆ เห็นภาพกว้างมากขึ้นนะคะ
ที่ผ่านมาก็คือดูคลิปใน YouTube ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษ ประเทศไทยคือยังไม่ค่อยมีสอนเกี่ยวกับ UX UI มากสักเท่าไหร่
เปรียบเทียบกับเรียนที่อื่นเราเรียนรู้ process ว่าทำไงบ้าง แต่ว่าที่เนี่ยจะสอนต่อไปว่า UX ที่ดีเป็นยังไง ผมว่าอันเนี้ยหาไม่ได้ในเวิร์กช็อปอื่นเลยสำคัญมากครับ
เวิร์กช็อปที่พี่ๆเขาจัดมาให้แต่ละอันเนี่ยมันทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นทำให้เราเข้าใจแล้วก็จำมันได้จะเป็น long term memory ที่อยู่ในสมองเรา
ได้ความคิดเห็นแล้วก็ความรู้จากเพื่อนๆที่แบบไม่ได้อยู่field เดียวกับเรามา ได้มองมุมอื่นที่เราไม่คุ้นเคย
ข้างนอกที่ผมเคยไปมาเป็นเวิร์กช็อป one on one เหมือนกัน แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ลงลึกไม่ได้ใกล้ชิดเท่ากับใน bootcamp เนี่ย ถ้าจะบอกตรงๆเลยก็คือได้เรียนกับตัวท็อปของวงการเลย
เราก็ได้ลองจับงานมาแล้วประมาณนึง ตอนแรกคิดว่าเราก็ทำได้ประมาณนึงแหละ แต่พอมาเรียนเนี่ยก็มีinstructor ที่เขามีประสบการณ์มากกว่า แนะนำเทคนิคความรู้ใหม่ๆ ก็รู้เลยว่าสิ่งที่เราคิดว่าเรารู้แล้วเนี่ยจริงๆมีอีกหลายสิ่งมากๆเลยที่เราเพิ่งมารู้ที่นี่
Experience จาก Expert แต่ละคนที่เขาได้ทำมาเกิดปัญหานั้นที่จริงๆ แล้วเอาเนี้ยมาแชร์ อันเนี้ยมันคือการ fast study อ่ะคือการเรียนรู้แบบเร็วโดยที่เราข้าม step ไปเลย
สิ่งที่สำคัญที่สุดของ Bootcamp นี้ก็ตรง คิว แอนด์ เอ นี่แหละค่ะ ที่พอเราเลิกเรียนแล้วเราก็สามารถคุยกับอาจารย์แบบ one on one ได้ ก็อยากให้เตรียมคำถามมาถามอะค่ะ
วัดสเกลเนาะหนึ่งถึงสิบ
จากวันแรกที่เพิ่งลงใหม่ๆ ประมาณหนึ่ง สองอะ
ประมาณสัก ห้า แต่ตอนนี้ที่เราจบแล้วเนี่ย skill หรือ practice ที่ได้รับไป
ตอนนี้คิดว่าน่าจะประมาณ แปด เก้าแหละ
ประมาณ เก้าจุดห้า
ผมรู้สึกว่าเออเรามั่นใจมากที่จะแบบเขียน port แล้วก็ร่อนใบสมัครงาน
เรียนคอร์สนี้คอร์สเดียวก็รู้สึกว่ามันก็ครบแล้ว หลังจากจบคอร์สไปเนี่ยก็คิดว่าเหลือแค่เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการทำงานจริง เรียนประมาณ สอง เดือนก็พร้อมที่จะไปทำงานคุ้มค่าครับ